哎呀<唉>。<Yep. S 1> <laughs> สูๆน้องสูๆสูเ้สูบ่เป็นยังบ่เป็นยังเนาะเข้าใจอยู่เข้าใจเข้าใจเข้าใจเนาะอ้าวอ้วดเอาได้ใะเนาะโอ้ววว้ยบ่หนี่ขอนี้ยันนำเด้อพี่น้องเด้อเนาะเป็นห็นได้กะมันกะบ่ยังบ่ได้ออกได้เนี่ยปกติเขาบอกจะว่าวกิ่งได้เขาเห็นเขาก็ะบอกบ่เป็นคือกันได้แบบนี้ก็ได้มีลูกจะค้นไหมเอ้ยบ่ขนี้ญาตถามเด้อโดย ลูกสิคนบ่ผู้เป็นเสียเป็นลูกที่เท่าไรนี่ลูกเจ้าลูกเก้าบ่าทั้งหลาโออ่าทั้ง่ายเสียใจนนัเล่นน้องเด้อโอ้ยเนาะเชียจังไรเสียเนาะมันเป็นไปแล้วมากับว่าทำใหญ่ลูกโบ้ฮู้เนาะลูกเต่าก็บว่ได้โทรหาแม่บ่แบบโอ้เป็นโทรบ้านนี้ ที่บ่ได้เป็นหยังบ่ได้เป็นหยังบ่ลูกเอ้ยจะอยู่กบ่เบ่ไมอนว่าเมื่อยเมื่อยกมาแล้วบ่ทันลูกเอ้ยเนชี่อนบ่ได้ก็คุยกันอยู่ดีๆอยู่เนาะเออคุยกันดีๆอยู่บ่ได้เป็นหยังเนาะ พ่อแม่พี่น้องกับสบายดีกับสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอฟซีบาสุกุสุคนเด้อนั่นแหละพี่น้องเลยนะมาพบมาพบกับบอจิตแล้วกะน้องมีนาคือเก้าคือตัวนี้น้องพ่อพี่น้องอยู่ทางแข่งดังของบอจิตเด้อน้องพ่อพี่น้องเลยอ่าว่นแ้วก็คืออ่าเมื่อนี้ก็บอยากซีสาวๆเนี้ยเนาะอ่าคือเมื่อนี้นะมาแสดงความอาเสียใจนำอนาครอบครัวเนาะของเพรานว่าว่าเป็นดองเนาะดองเงินกับทั้งน้องน้องดิง น้องหนิงเนาะน้องหนิงเนาะนอ่าน,น,นั่นแหละพี่น้องเลยคือทางน้องหนิงนี่กับบอจิตองเคยมาสัมผัสเพินพ่นเธอเนิง่งในเรื่องแบบเออสามไทยกันไปแบบอ่าทัท่วๆไปนั่นแหละแต่ว่าคือวันนี้น้องพ่อพี่น้องอ่าก็อยากอ่ามีเรื่องเฉลยน้ำเน่เพราะว่าอ่าอยูใ่ในคลิปนี้ทั้งบอจิตองกับยังบอทันได้ะฮู้รายละเอียดเสือพี่น้องเลยอ่าเพราะว่า มีทางอ้ายเนาะอ่ามีทางปู่ตาคุณยายเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นได้เบิ่งคลิปเนาะเพิ่นได้เบิ่งคลิปแล้วเพิ่นบอกว่าโอ้เนาะหาเห็นแล้วแบบเพิ่นอยากซวยนะเนาะพรพี่น้องสงสารทางบ่คิดเองกขับรถมาอยู่ดีๆเนาะอ่าทางอ้ายเพิ่นก็เลยบอกว่าเจ้าฮู้บ่เฮือนเพิ่นอยู่ทางใดอ่าไปอันน่ะมอบเงินให้กับอันน่ะครอบครัวเพิ่นเด้อเนาะหาจํานวนนึงเพิ่นว่าเอาเท่านี้เด้อนะครับพี่น้องอ่าเพราะว่าอ่าสิได้อ่า เอาใหางฟักวัวเพิ่นพี่น้องเลยพอได้ใส่ใจเนาะ,ะในแบบว่าในการในงานจำนวนกเคยอยู่ในประมาณจำนวนหนึ่งล้านขีนเนาะครับพี่น้องเลยกะเดียวสีเข้าไปถามเบิึงเนาะว่าเป็นไปเป็นมาในไหรพี่น้องเลยแต่กะสีโบถามยังหลายเกันไปหรอกเพราะว่าน,นึงมากอะฟอัครัวเพิ่นนี่ก็คือ,อ,อสนอีนะเสาเนาะก <ๆๆ S 1> ็แล้วกันเนาะ ເພິ່ນເອົາຈັ່ງໃດກໍຂໍສະແດງຄວາມໃຈໃຈນໍາຄອບຄົວຂອງເພິ່ນດຽວພະຈິດເອງເນາະອາຊິເຂົ້າໄປຫາສັງຄອບຄົວຂອງເພິ່ນກ່ອນນາະນນນາະີນ້ຂົາປດີສະດີປັນຈັງດປຈັງດອພິ່ດພນອງພິນຢນບດດສະບາຍດີດີ ดูดูเดี๋เดี๋ยเอ้าเอาขอไปนั่งพูดทั้งน้องมินนะเอ้ยนางเจ้าก็ขอไปนางกันรถไปอืม่น้ำาพาใลูกไอ้เนาะน้ำบ่เฮ้ยเป็นน้ำน้ำอยู่เนาะเอ้ากระโปรงเป็นยังไงนี่แหละเนาะอันนี้กระหากามาแต่เวี้ยคมเอลยแม่นูเออ่าเป็นจังได้อันนี้คืออ่าประมาณจักมุ่งิ่นเพิ่นเสียนี่ประมาณเพิ่นเป็นซีซีมงซีมงเศร้าแล้วกั ประมาณชีโมงอ่และใจขาดก็มันแบบไวๆก็ท่นหันหนุ่ยเออแบบวาบุก่ชุกงังเลยบ่แแ้วก็คือเพิ่นนี่เป็นเป็นบ่อนุนาาน้มืันนี้คือยังบด้คู่ได้ว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายบ่อขนุนาน้ผู้หญิงบ่ลูกุบ่ลูก็บ่ตัวาให้เป็น่มทตายลูกยังไม่น้อยหกอกหาลูกไนจักเดือนนึงลูกมันบ่ลูกเดือนนึง ดูพันดูเอนพูนิงหรือพูายนิ่งูละจจะกินยังนุ่มยังไ่ได้เบิ้งน้ำเขาเขาก็ยังไม่เบิ้งน้ำาเมย์ยังไ่เมยเนาะเมยเมย์ัยังไม่กินขาวเาขาวแรกข่าวเดียวนียังไม่กินนมชงโอ้เคยกินครับคือขอดูกออกมาหน่ประมาณจักจักจมือจัเดือนได้เดือนนึ่งอ๋อได้เดือนนึ่งล้ต้องใช้เงินสิบกิจรรม พิษกรรมเขาพิษพิษกรรมนี่กันที่ว่าเขาอยู่ไพ่อยู่กรรมเนี่ยมันเหึงขนาดนั้นหรือเปล่าอยู่ไพ่นั่นป้าลุงมันอยู่เย็ดมือมียาเย็นเย็ดมือทุนกาหันอยู่ด้วยถึงกับเดบบ้าคนนั่นคนน้อยมันจากเบืองนู่นนู้คนออกไพ่มันกับคนออกไพ่มาอ๋อเพิ่นเพิ่นประมาณจะปีเด้ยวเพิ่นเพิ่นนั่นจะปีในดองถูกเก่าปีซ้ำอ๋อ อาเพิ่นกับสิบเก้าปีอันนี้นั่นอ๋อันนี้เด็คนรักปากดูเลยคุอกว่าเป็นยู่กับบบอกคือมาครอบครัวแม่บ่มีน่ะมันบ่อย่างเม้าอ้แม่ยังไปเป็นไปทัวมันกับบุญจากปาคนหนึ่งเขาถามได้คนไหนคนนั้นเลแล้วิชื่อว่าเป็นกับํำเข้าบ่ดีเลยมันบ่ว่าเป็นเข้าคมมันจังว่าเป็นว่บโอ้ยดีใจแม่บอมีอยู่ไปี่สมุุดยังไยนเออเนั่นบอกบอกยานั่นครัวเพิ่มบ่นั่น โอ้ได้ๆเด้อครับพี่น้องเอ้ยเอ้าบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเนาะมานี่ลูกมานี่อันนี้ก็เป็นเช่าค่ะนะครับโอ้ยอๆบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังู้ๆน้องู้ๆู้ๆิน้ยืนยงเินเอาบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเเข้าใจอยู่เฮาเข้าใจเออเฮาเข้าใจเข้าใจเนาะอืเอาอดเอาได้ซะเนาะโอ้ยโอ้ยบนีขออานําเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เห็นได้กะมันกะว่าวอย่างไม่ได้ออกได้เนี่ปกติเขาบอกจะว่าเก่งได้เขาเห็นเขากระบอกเปลี่ยนคือกันได้แบบนี้ก็ได้เนาะไอ้น้องก็ลายดูนี่ตะผู้ใหญ่ซูฮ่องขึ้นไปกันบิ่งยุ่งกับกันนี่แหละฉันเนงมาทูกคนนี่แหละขายเบิ่งน่ะเขาก็ให้เทีวเที่ยวแล้วมันจะพอมีคือไม่ได้ไปห้องหมอบ่ มันโมได้ทั่วไปงูโมได้ด้วยมันเป็นแบบขันหั้นนะมันเป็นแบบขันหันงเพิ่นเพื่อนบ้านคนนี้เพิ่นนันนาเสียอยู่ใจอยู่อยู่บ้านนี่างบอกมาโผล่มาเนี่ยเป็นแบบเสียมุกตัวนึงแม่กระดับเสียอืมก็ได้ก็คือเขาก็บบ่ได้เอาขึ้นเตื้งเคลื่อนได้หนิเนาะนี่เขาบ้านเอาเข้าบ้านเนาะเขาบ้านเนี่ยคือในเสียมูทำที่อยู่บ้านสบายเนี่ยคืออยากได้งวอ่ะจะบอ ขี่มุ้งเศร้ามีลูกมือเข่าลูกมือเข่าแหละลูกหยอกลูกดู้ยหยอกกระดูกน่นหยอกดู้ยหะมันเป็นมันกระโบบอกนะมันใจดำหยอกลูกยู้ยอะกระดูกนอนมันจะตะวินตะเหินเลยลูกไปนอนตัวน่ยนอนตรงนี้เมียนอนตรงนี้ลูกนอนลงอ่ะทัวร์มันไม่ได้รับเพราะมันเป็นเชื่อมนะอือขึ้นแต่บันนี่น่นวะทัววันเฮ้ยเฮ้ยจะเป็นนังโนษณาบันนี่หละ มามงนี้เาน่มาเมก็เล่นไปชวนที่มาเลยมามืงไปแยังลูกอะมันอะไรแต่เออใช่ไหมฮะเฮชวนออกมาไม่นี่รถก๊อกขาบาทองบะก๊อกปั้นี่แบบทองแบบจังค่ะเลยบรินยินเพิ่นว่าพิ่นเจ็บหันเจ็บหน่บ้ินยินติ่สมมตมันนี่เป็นคนที่จะว่าอดหักสิเป็นควยมันหักเรืองคนคเดืองบ่ แบบโมฮันโมมั bo ่งนะหักเลือดเนาะเลือดแต่แม่แต่ว่าเขาถามนี่แต่ว่าบโมมื่อยแท้เมื่อย์มาถามโมว่าวังเขามีมีอยากเบลโดนเนาะเส่เนาะแต่ว่าขออนุญาตน้ำคือลูกลูกผู้คนได้ออกมาแล้ผพูดยิ่งดีดูใจพูดยิ่งดีพูดยิ่งดีให้มันนี่ก็ให้มันเมืออยู่มากคนที่ว่าให้ออกไปเอามาซะ แต่ว่าคือโอ้แต่ว่าคือสิไปไปส่งเพิ่นในเมือเมืองเมืองไหมืออื่นบอคือกันกับบ้านเฮาว่าประมาณบ่ายประมาณบ่ายมุ่งไปพุ่นไหนเนาะแม่นบ่ายแล้วไปโอ้มาเพิ่นกันนั่นกับขาดเลือดขาดยางนี่ได้กับนั่นแหละคือทั้งลูกเองก็มาแต่เวียกเนาะอ่ามาแต่เวียกก็เลยว่าอ่าแม่นมีทางง่ายเพิ่นอยู่ทางสหรัฐ อ่าเพิ่นได้เบิ่งคลิปเนาะอ่าเพิ่นก็ว่าโอ้อ่าบ้านนี้เฮือนี้เจ้าฮู้บ่อ่าใกล้กันบ่อ่าเพิ่นว่าหั่นนะก็ยังบ่ทันเบิ่งชํานาญทางน้องมีนาเบิ่งเนาะเออก็เลยเป็นบัดรอบัวน้องนี้แล้วโอ้สังเกตตกใจจนชันยังชันยังได้นีก็ได้มานําเนีให้ตอนหไปให้ทุกคนอืมเาให้ล โดยโดยก็คือเไปเห็นนี่ข้าเขาถือด้วยโดยโดยบอกขออนุญาตนำคือในขาขาลงขาแบบนี้นะคือเขาเขามีจ่ายแต่โบอันนี้นะเป็นเงินโบเขาได้อันนี้นะลงว่าได้ไม่เมื่ถามเพิ่นไม่ถามเลยมันบอกเอาเขาเอาเอาได้ทีไหนรูหาล้านประมาณหาล้านมันบอเอาโตัวหาล่านไปเลยอันนี้ยังธรรมดาเนาะคงธรรมดาอยู่หาด้าน เน่ยหลวงจักยังไม่ทำเขาเอายังเอายังยาเขาเนี่ยนนี้แบบแบบกระทันหันเลยนี่เนาะคือแค่หชื่อนี่ก็มีแต่พวกมันช่วยรวยขึ้นถ่ายมาดเขาช่วยพวกมันนี้เน่ยฉนออกตอนนี้ดียว่าคือทางสะพานบุญนี่บ่ย่สุขเฮาปิดเอาเลยสร้างหาชิดแม่กับปุตีเขากับหันยูไอหมอมีลูกเอ้ยว่าคือตาเฮ้ยเนาะ ไอ้ทสิสิตายแบบนี้นำบากลูกมันนี้คือชีเรียงชืเกลือบบโอ้ยให้เ่นอยู่แพงแพงลูกัคือสร้างลูกแพนี่คือมาอยู่นี่ได้เป็นบ่คือมาดีมาเนมาเฮือนเนาะใช่เดียวตปกติเพิ่นอยู่บ้านได้ใช่ไหมคกกลาคกกลางบ่แม่เพิ่นเยเลยเอ้ดด้อเนาียใจน้ำได้แมเด้อเสียใจน้ำเสียใจน้ำแจังใสนอมันเป็นไปดนสนอ ทู่กว่ากระทันดัตัวแล้วเนาะมาตัวนักป้าเจ็บใส่กับบบกบคนน่ะมันบวมมันเดืองหน่อยนึงคือสิมันขึ้นกันนี่บวดงดักบวด้ตั้งนั่นแน่นะบวจักเนาะเนาะฟีตรงเลยบวกะ่าจะเป็นแบบพิษพิษกรรมแน่ฮะเนาะไปบูชทรงบุญท่านย่างนะเวลาย่าง มันบ่ค่อยหันค่อยมั่งแต่หนึ่งแหละคนนักปากนั่นโค้ด้วยเออเสียนาะอ่าก็เดียวสิได้อาน่ามอบเงินให้เนาะอ่าเพราะว่าเป็นทางอ่าเงินทางไอ้เพิ่นเพิ่นกับโบประชงออกซิ่งอน้ำเนอกเพิ่นก็อยู่ทางสหรัฐอเมริกาอ่าเดียวสิให้ทางอาน่าน้องมิน่าอ่านับโบนอ่าน yani ้องนับเบ้างเด้ออ่าคือทางไอ้เพิ่นบอกว่าอ่าไปมอบให้กับครัวเพิ่นใเด้อเนาะอ่าหนึ่งครัวเมย์กับเบลล์ดูเอ้ยใครมั่อยู่เป็นไง 哎，那。<No. S 2> no. ปัวน้องเป็นน้องแบบกระทันหันมาได้ก็ได้เนาะเนาะเสาะเนาะอุ้งเอาได้ินมาเด้อเอาุ้งเอาอุ้เอาเสาะเนาะเอา่ออเอา่อจังใดกะเด้อขอบคุญกับคุณเด้อผู้ใหญ่ใจดีทั้งใดกะมาดูแลแพะเพียงมาช่วยเหลือแม่เป็นสะพานบุญให้แม่อยู่ดีมีแห้งมาให้แล้วก็ขึ้นหาลูกร้อยเท่าพันเท่าเด้อลูกเอ้ยอยู่ดีมีแห้งเป็นหงพอหงใหญ่ให้ใหญ่แล้วให้เบิ่งดู ม่ทุกหน้ากิแล้วให้มันยื่นไอบคูลขู่ๆขู่คนนางเนอไปตลอดขอบไขยน้ำถ้วยปัดมาสิไรเงี้ไรทิ้นั่นได้ลูกเออเป็นเงินเท่าไรก็แม่กัเป็นเงินหนึด้านเนาะอ๋อหนึดานกี่อือตัววันแกกัคือทั้งแม่นนิก็บว่ได้อยู่หน้าน้ำกันบ่มือนกัน มันกันกน,นู้มันัดคนเทียงเพียงเป้กันนี่นคนที่เทียงบ่คนที่เพียงอ่ะเทียงข้างในปิ้งกันลูกนั้นเลยเลยไอ้นักเดินนาโบโบเม่์โบยังนะเป็นยังไงเนาะฉันเนาะตั้งน้องเมย์นาคุยกับเพิน่นก่าเด้อเดี๋ยวสิไปเนาะคุยกับเมย์ของนาหน้นองเพิ่นก่อนเนาะหน่นองเพิ่นชื่อว่าจังไหนก็พูดเพิ่นเสียนะหนงลาน้องลาบ่เบิ่งเบิ่งให้กำลังใจเมย์เพิ่นก่อนพี่น้นอน นี่ก็จะเป็นทางอนาคตน้องๆเพิ่นได้นี่เนาะแมนบ๊องโอ้ยแม่เอ้ยเอาเอาเอาตรงใดกันสู่ๆได้แม่เอ้ยเปลเป็นกระด้งใจให้แม่เอ้ยโอ้ยไมีลูกจะค้นแม่เอ้ยบอสขออนญาติถามเด้อแ้วหนี่งสิบคนหนึ่งสิบคนบอสผู้เพิ่นเสียเป็นลูกที่เท่าได้หนิพี่เก้าพี่เก้าบอส โอ้ทั้งหลายเสียใจนฉ่ำเล่นน้องเด้อเออเฉียดจากในเสนาะมันเป็นไปได้ลูกเอ๋ยมากับพระท่านใหญ่ลูกโบหู้เนาะลูกเต้าก็ไม่ได้โทรหาแม่บ่แบบโอ้มัโทรบ้านนี้ลูกเชียร์นี่ไม่ได้เป็นอยังบ่ไม่ได้เป็นอยังบ่ลูกเอ้ยจะอยู่กับใครเป็นย่างบ่บินมาพิชบาย เอาเมื่อยเขาหาเมื่อยหักมาแกทนลูกเอยเพิ่นาบ่ได้ก็คุยกันอยู่ดีๆอยู่เนาะเออคุยกันดีๆอยู่ว่บ่เป็นหยังเนาะนี่ก็ทหน้าเอ้ยเออมาแกงอันมาสิไปนอนบ่เอ้ยอืมลูกไปจักคนแล้วสิไปนอนอืมาจกเพิ่นวาหั่นแมเอ้ย่ นี่แหละมันไม่เป็นยังหรือวะแต่มันเมื่อยเอาตัวยืมนี่วะจังหวะภาวนาปรานประทานอาจจะเป็นไปคือทั้งน้องเพิ่นว่าก็เป็นไปได้ประแจเนาะอาจจะแบบโบโบเมื่อยโบเป็นยังบางที่มันมันเป็นเองมันนะะหนึ่งมาก็ได้ยันมันยันมันจะขึ้นขึ้นบาดเดียวฮะนะ เท่านวันนี้เจ็บนึงปวดอยู่จะน้องเพิ่งวอาสุพังอยู่อาจจะเป็นไปได้เห็นไหมขามาลูกเอ้ยยังไม่ได้เป็นอย่างบ่คอยกันสบายอยู่เหมือนมาเนาะคอยไปหยามมือหนาังลูกเอ้ยมันเลืองแน่เพราะว่าข้าเลืองเลยชักยาวิตามินเด้อลูกเอ้ยอย่าไปนอนไหนกางเต็นไหนเป็นมะเลรองได้ออกกางเออเพม่อนมาฟังฟังบุคคลเนาะ Mónica, anh trai tiếp nó, come up in a little red tao này cái này nó. thịt cảm nó mhm, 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 là mhm, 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 เออหาครับทางแห่ลูกสะหันตัวอาหารเพิ่นตื่นเพิ่นบ่ตื่นเพิ่นบ่หมยเอาเลยกโดยได้ลาน้อยด้คเพิ่นอยู่ไสล่น้อยอัน้อยก็อยู่นําหานี่แหละอยู่ทงบ่อยู่ทงอยู่นะด้มาเพิ่นมาบ โอ้ยเป็นภาษากําเนาะลูกคนเดียวเนาะโอ้ยสั่นพี่น้องบ่จิก็ได้เนาะบ่จักคอนก็ได้เ็จังได๋ซเอ้ยมีแต่ว่าเสียใจนําันแหละครับคิดช่มแล้วเคยตอยู่ทังบ้านเด้อซะพ่อเด้อว่าญาตเด้อคือทงพ่อน้องๆ เลยเลยมันเชียร์ไม่หายดีอ๋อเนาะแต่ปีนี้ฮันเพื่อนหัดควบฝ่าแล้วนี่ยเมนบอเนียนชิบเอ็ดนี่มันยังหันแต่หลานนี่มันแต่เดือนนนี้นะฮัคือทางแม่บัดนี้อยู่จะคนบัดนี่ยคือทางแม่อยู่ปัจจุบันอยู่เฮือนนะอยู่เฮือนฮันด้วยสามคนสามคนเท่านี้บอ ทางน้องเอาหลงเอาพัวไปน้ำหลงน้ำพัวค่ะโอ้น้องๆนี่ยังบาท่านได้มีครอบมีครัวบ่นี่ไจริงคนค่ะยุพุนไปหาเงินหากครทุกอย่างในเรือลูกเอ้ยฝันกินสิบบาทใช่พูดดีแต่ว่าเขาน้าซ้ำปลาด้วยมีกินอยู่างบ่ได้กินสิบบาทแหละอยู่ยากจนทั้งหลาลูกเอ้ยทุกอย่างคือการนั่นแหละว่าขคนนั้นนำดังเถิดบงทีมีทา้งบุรุษปูใหญ่เิ่นแบบว่าเอออยากเห็นเมื่อบังเฮือนเบางซานคือไม่ไม่ คบคัวเมยังก็เมยังก็ซื้อเมทโธมเมทโมบ่ดุงกบดนงอยแล้มาอ๋อเมทโมบ่บ้านคบกางอยู่แถวนี้เนาะคบกางทางชนอ้อยนี่เนาะอันนั่นแหละพี่น้องเงยโอ้ยเนาะเป็นต่างในสันคบกวานจักจักปีฮะป้าชีฮะปีเลยตายได้ลูกแค่นี่้อยู่แล้วอ๋อได้ลูกได้ป้าชีอะลูกเอ้ยเห็นได้เลชีแล ชีวิตคนเฮาเนาะพ่อพี่น้องบบขาดโบคิดคือว่าเนี่ยเนาะเนาะจังไดก็อดเอาได้ไหมเด้ออ่วิสู้ชิสู้อันนี้ก็ได้เมื่อนี่ก็ได้ครับหนึ่ที่ป็นสะพานบุญก็ผู้ใหญ่เพิ่นก็มาอ่ามอบเงินนี่แหละอ่าค่าอยู่ในการในงานเนาะอ่าดังเท่านังทีก็ได้แขกคนมาอ่าแต่ว่าคืออยู่ในนะอ่าเรื่อง เรื่องโลงเรื่องนี่ก็คือยังบุษันได้มีผู้ใดจ่ายเนาะยังยังนั่นอยู่พี่น้องเลยคือตอนนี้ก็ครอบครัวทั้งแม่ก็อยู่กันสามคนเนาะสามคนนี่แหละมาแคนอยู่คนหันชู้อยู่ในหัวหนังไปบาได้ลูกน้อยอยู่คนกันลูกน้อยบ่อกระให้น้องไปหาแม่มาได้ได้ใช่ไหมพากันมาได้ได้อันนี้ แม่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 กับน้องๆนี่พากันมาได้ไรมาแต่ฝนมาแต่ฝนฮะโดยขี่รถจักรมาบ่อกรถจักรไรๆพันมาเอาที่นี่เองเอาไอ้นี่มาอยู่เพ่ขี่รถจักรไรก็ทานหันลูกเอ้ยชิ้นคางเขนคางเขนโอ้ยเนาะว่าว่าวไอยู่างคือซาได้เนาะขับรถนี่เนาะโอ้ยเป็นวามันเต็มเติมเติมเติมกัน ท่านและลูกเอ๋ยนี่ถ้าว่ากระทานเนาะมันถาขึ้นเติกๆและแม่ก็บ่ทาบ่เห็นหัวใจออ้าพี่น้องเอ้ยคือสิประมาณนี้ชนไปขงม่แล้วคันทานก็ได้ดูอืมตามันแล้วบ่มีก็หาเนาะเออเฮ็ดจังได๋ทานหะใจขาดและใได้ดนะอน้เอ้าคือสิประมาณนี้เแม่เด้อเดี๋ยวลูกๆสิได้เมื่อเฮือนก็บ่ได้ไกลดอกใกล้กันนี่ได้เฮือนก็ได้อ้ย ให้ทูบได้ใช่ไหมทูบบ่ทางได้ทูบนะทั้งสี่ทางได้ทั้งนี้ก็ไม่หรอกเ้าขึ้นไปทางนี้ก็ได้บ้างได้เนาะอ๋อพี่น้อ,นอ,อ,นอ,ของของอ,อนุญาตเด้อเนาะบังบัง,บง,บง,บงอ้ย เชือกแม่มาเฮ้ยเอาชือมาด้อเป็นหอยคู่มาได้ดคู่เป็นิคู่าอยู่บาไม่ได้เอาบุญหายมาทอดบ้านประมาณจัมงส่ันโออันนี้ก็มาเตีเบี้ยได้มาเตีเบี้ยยังไ่ได้เข่าลดน่เาเสยเที่ยวี่บกนั้นนาอดบ้านนะไก่ดีบ่นาไก่ดีบอ Công นี้ cái เออมี này บ่มีใครหนอกมาเออ2คนดอกที่และท่าน nghe là cho kênh Ghiền Mì Gõ Để cũng bỏ lỡ những video hấp dẫn con บอนะะเออาะกันแเลยจาก็ไดน่หะไหนก็คือว่าน้องพ่อพี่น้องเอ้เมื่อได้ไหมเออบันี้เด้อเอาเอาเอาส่นไหนก็เปลยนกระด้งใจให้ได้ไหมเด้อเนาะนไหนแสนเนาะโอ้ยน้องพ่อพี่น้องเลยคือสี่อ่าประมาณนี้แหละ อ๋อโฟลเดอร์เมเดอร์อ่าคือเ<ม>ชิ<ม>ได้พากันน่ะเมื่อได้ได้บาหนี้ได้เออเออนอ,อ่าจังไดก็เห็ุจังไดแสนเนาะอ่าในเมื่อเรื่องมันเกิดขึ้นแล้วก็ทำใจเอาเนะาะเห็ุจังไดก็บล่อยให้มันเป็นมาทำเป็นไปแล้วเนะเอออาะก็ป่อยให้มันเกิดขึ้นอ่งแบบนี้เนาะเจ้าว่าอันนี้คือแบบบุคคลคิดได้นะฮะน,นี่ก็ได้อ่ทั้งนอง้นองน้งองนิ้งบ่ เออมาก่อนเนาะอ่าเดี๋ยวทางอ้ก็สิได้เมื่อได้ได้นี่เนาะอนี่นั่งมานั่งมาให้บโดยนั่งลงเฮ้ยเอ้าน้องสดีก่อนเด้ออ่าเออเป็นอ่ทางเพิ่นน่ะเป็นพี่นางเนาะแม่นบ่อ่าพี่นางอ่าพี่นางของทางอ่า

rồi rồi à, hmm. à, ok sao ah, sao bài đi đó mẹ đó à, sao bài đi nó ngã à, sao, à, sao bài đi à, ok à, nó à, sao bài đi nó à, phi nó người à, phi si pa ma đấy rồi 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 áo à uh, nên lệ phi nó người nó áo phi nó người phi si pa nó phải phi người chẳng ขอตัวจบคลิปน้องพ่อพี่น้องเอกคนเดินก็ขอขอบคุณขอบคุณทางไอ้เพิ่อนนะพี่น้องที่บารผ่านเงินมาให้ทางบุตรทิศเองมามอบให้ทางครอบครัวของเพิ่อนน้องพ่อพี่น้องอย่างไดกับผมก็ขอบใจขอบคุณขอบคุณไอ้เพิ่นหลายและที่บาคิดเห็นครอบครัวของเพิ่นคือเห็นใช่แหละน้องพ่อพี่น้องเอกเป็นเป็นไพ่น้องพ่อพี่น้องเป็นไพ่อยู่ที่บ้านโคกางเนาะเพิ่นก็มาอยู่ที่กับสามสี่ปีได้อยู่ดูหน่อยคนนึง แต่ว่าคือทั้งแม่ของน้องเพิ่นปลูกปลู้ที่ว่าเพิน่นเสียพี่น้องเลยปี่ไก่นี่ก็เสียพ่อไปเนาะครบพ่อ,อ,พอปีปีนี้ก็เสียลูกไปผู้เป็นแม่เพิ่นก็เสียอกเสียใจนเนาะพ่เอเป็นน้องเอ้าเอ้าจะไหนก็เป็นกำลังใจให้เด้อเนาะเอา้าคือสีประมาณนี้แต่พี่น้องเลยเมื่ออื่นพี่น้องเลยเมื่ออื่นเพิ่นไปทรงสกาดเนาะ เฮ้ยเนาะพี่น้องเอาโอเคเด้อพี่น้องเด้อจังไดก็ได้ทิกพลาดประกันใดก็กล่าวขอโทษขอแพร่นำได้หลายเด้อพี่น้องเด้อขอสำหรับคลิปนี้ทางบรจิติ์เองขอลาพี่และน้องไปก่อนขอให้ทางพ่อแม่พี่น้องเอฟซีปัจจุกคนอยู่ดีมีแห้งเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพี่น้อง